ทางเทศบาลนครพิษณุโลกได้รับแจ้งจาก จังหวัดพิษณุโลกว่าตอนนี้ว่าสถานการณ์ฝุ่นละอองในเขตพื้นที่ของจังหวัดพิษณุโลกโดยเฉพาะในเขตของเทศบาล นครพิษณุโลก มีค่าเกินกว่ามาตรฐานอย่างต่อเนื่องติดต่อกันหลายวันนะครับ ในส่วนนี้เองนะท่านนายกก็เป็นห่วง สุขภาพของพี่น้องประชาชนในเขตพื้นที่ของเทศบาลนครพิษณุโลกก็จึง เชิญหัวหน้าส่วนราชการประชุมเพื่อหารือถึงแนวทางเพื่อทราบสถานการณ์และแนวทางในการแก้ไขปัญหา ค่าฝุ่นละอองขนาดเล็กไม่เกิน 2.5 ไมครอนในวันนี้นะครับขณะนี้ที่ประชุมพร้อมแล้วนะครับก็ขอกราบเรียนเชิญท่านนายกเทศมนตรีได้กล่าวเปิดประชุมและก็มอบนโยบายในการแก้ไขปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็กต่อไปขอกราบเรียนเชิญครับ
ข้างสูง จังหวัดพิษณุโลกก็เป็น1ใน10จังหวัดนะคะที่อยู่ในอันดับตรงนี้กับเขาด้วย ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านก็มีความห่วงใยตรงนี้เป็นอย่างยิ่ง ก็มีการเรียกประชุมด่วน ซึ่ง สถานการณ์ ของจังหวัดพิษณุโลก ท่านผู้ว่าก็มีหนังสือสั่งการแล้วก็ให้คุณนครเนี่ยไปประชุมมานะนครท่านผู้ว่าเล่าไงเดี๋ยวว่าก่อนนะ
ออง PM 2.5 นะครับ ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยนะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับ ก็ เป็นห่วงประชาชนนะครับ ก็คือกำหนดมาตรการต่างๆนะครับ ในการแก้ไขปัญหานะครับ ให้พื้นที่ความรับผิดชอบนะครับ ก็ให้แก้อยู่ในความรับผิดชอบของตนเองนะครับ ตามอำนาจหน้าที่นะครับ เช่นในเรื่องของการจุดการเผานะครับ ในเขตชุมชนนะครับ ก็ขอความร่วมมือให้ประชาชนเนี่ยนะครับ หยุดการกระทำดังกล่าวนะครับ เช่นเผาถ่านนะครับ เผาขยะนะครับอะไรต่างๆนะครับ การแก้ไขปัญหาขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ ในการจะทำให้ค่าของ PM 2.5 ลดลงเนี่ยในเขตเทศบาลเนี่ยนะครับ จะมีวิธีการดำเนินการอย่างไรนะครับ เช่น การล้างถนนนะครับ เพื่อให้ฝุ่นละอองนั้นหายไปนะครับ แล้วก็มีการประชาสัมพันธ์แจ้งเตือนประชาชนนะครับ ในขณะที่มีค่าฝุ่นละอองสูงเนี่ยนะครับ ให้มีการสวมแมสนะครับ การป้องกันการออกกำลังกายในที่แจ้งนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็มีหนังสือด่วนเข้ามานะครับ ซึ่งผ่านจะหารือกันว่าจะทำอย่างไรกันดีนะครับ ว่าในช่วงบ่ายเนี่ยนะครับ เราจะเป็นการปล่อยรถ ออกตามถนนสายต่างๆ เพื่อล้างถนนจะดีไหมนะครับ แล้วก็ในเรื่องของการ ปฏิบัตินะครับ การแจ้งเตือนประชาชนก็จะนำเรียนท่านนายกครับ ว่าจะให้มีการประชาสัมพันธ์อย่างไรครับ จึงหารือครับ
ผู้ว่านะให้หน่วยงานปฏิบัติตามอำนาจหน้าที่ก็กำลังคิดอยู่เหมือนกันเพราะเอิญวันนี้เนี่ยท่านผู้ว่าก็เรียกประชุมแล้วก็สั่งการมาขอเรียนอย่างนี้ว่าในบทบาทหน้าที่ของเราเนี่ยในพื้นที่ของเราเนี่ยเขาเขียนว่าอย่างวันนี้154 154นะคะนี่เราเอาภาพรวมแล้วกัน ในส่วนของเราเนี่ยเราติดเครื่อง วัดอากาศเนี่ยไว้8จุดด้วยกัน แล้วก็มีผลของเรา เราก็อาจจะเอาผลรวมเนี่ยมาทำนายกขอแบ่งอย่างนี้แล้วกัน เพื่อเป็นการตอบสนอง นโยบายของจังหวัดให้เห็นว่ามันเป็นรูปธรรมเราสามารถทำได้ นายกก็จะแบ่งเป็นเรื่องของเร่งด่วน เร่งด่วนทำอะไรบ้างนะคะ เร่งด่วนก็น่าจะเป็นว่า เขาบอกว่าเขากำลังวิเคราะห์ข้อมูลอยู่ ตอนนี้เขากำลังเอาข้อมูลไปวิเคราะห์ เช่น ในเมืองเนี่ยมันเป็นเพราะอะไร นะคะ แต่เราก็จะต้องวิเคราะห์ข้อมูลตรงนั้นก่อน ในเมืองมันสูงเพราะอะไร แต่เราจะไม่ดูตรงนั้นแหละ แต่เราก็รู้อยู่แล้วว่ามันเกิดจาก อาจจะเป็นฝุ่นละออง แล้วก็เรื่องของรถลาอะไรประมาณอย่างเงี้ย ก็แล้วแต่ว่าเขาจะทำอะไร แต่เพื่อให้มัน สนองนโยบายผู้ว่าแล้วก็ให้พี่น้องประชาชนได้เห็นภาพ เราจะเป็นเร่งด่วนก็คือว่าในเมืองเนี่ยนายกอยากให้หนึ่งก็ล้างถนน นะคะ ล้างถนน ถ้าล้างถนนนี้ก็เดี๋ยวท่านปลัดก็รู้ว่าล้างถนนเนี่ยใครจะบูรณาการร่วมกันบ้างในหน่วยงานของเรา 2 ประกาศเตือน นายกอยากจะให้ออกเป็นประกาศเตือน ให้พี่น้องประชาชนว่าขณะนี้สถานการณ์อากาศในเขตเทศบาลเป็นอย่างนี้ พี่น้องประชาชนควรจะทำอย่างไร ขอความร่วมมืออะไรบ้าง เช่น อย่าเผาไหม้อย่าอะไรก็ว่าไปตามประกาศเตือนของเรา รวมทั้ง ประกาศเตือนขอความร่วมมือที่สาธารณสุขเขาเตือนนะคะ ว่าในช่วงของ PM 2.5 กรุงเทพเขาเตือนว่า 1 ใส่แมส 2 ปิด หน้าต่างบ้านไม่ให้อากาศข้างนอกเข้า 3 ใครมีเครื่องฟอกอากาศเปิดเครื่องฟอกอากาศ 4 ก็คืองดออกกำลังกายกลางแจ้ง อันนี้ที่เขาใช้กันนะคะ ใช้กัน ทีนี้เราจะดูซิว่าเราจะออกประกาศเตือนประชาชนอย่างไรบ้าง เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวมอบให้ทางรองเจริญเกียรติได้ดูตรงนี้ด้วย ว่า 1 เร่งด่วนก็คือบูรณาการการล้างอาจจะเย็นบ่ายนี้เลย เดี๋ยวเราก็พร้อม รถเราพร้อมเราจะออกเลยนะคะ ในจุดซึ่งเราเห็นว่ามันถูกระบุว่ามันสูงยังอรัญญิกนะอรัญญิกนะคะสี่แยกมันแขกชัยานุภาพ และภาพรวมก็คือในถนนหนทาง ในเมือง อีกอันนึง ก็ให้กองสวัสดิการนะคะ ประกาศเตือนประชาชนด้วยเสียงตามสาย ก็ลองดูกันว่าเดี๋ยวแบ่งงานกันทำให้มันเป็นเชิงประจักษ์ได้ยังไง ประกาศเตือนก็คือกองสวัสดิการจะประกาศเตือนในสถานการณ์ตรงนี้เขียนร่างดีๆนะคะ เดี๋ยวให้ใครเขียนร่างดีๆว่าสถานการณ์ปัจจุบันนี้เป็นยังไงอะไรประมาณเนี้ย เพื่อสุขภาพของพี่น้องประชาชนเราก็เตือนเข้าไปนะคะ ช่างสำรวจถนนของเรานะคะ ที่ไหลถนนเนี่ยมันยังเป็นดินมีอีกไหม ซึ่งผิวจราจรไม่ครอบคลุมอ่ะ เมื่อก่อนนี้นายกเคยปิดผิวจราจรครอบคลุมไปทีนึงแหละ คือไหลทางที่เป็นฝุ่นนายกเอายางไปสเปรย์ ไม่ได้ทำมันยังเป็นลูกรังยังเป็นฝุ่นอยู่นี่ก็รีบเอามาขึ้นแผนด่วน ประมาณอย่างนั้นเพื่อจะได้เห็นการขับเคลื่อนเผื่อผู้ว่าเขาถามว่าแผนปฏิบัติการและแผนดำเนินงานของเทศบาลเป็นอย่างไรบ้างเราจะได้รายงานเขาถูกว่าได้ ก็จะมีประมาณนี้ที่ยกคิดว่าอย่างเร่งด่วนนะคะแล้วก็รีบดำเนินการก่อน